สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพิราบคาบข่าว โดยกรมกิจการพลเรือนทหารบกครับ
ค่ะสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ที่กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้นะคะกองทัพบกของเราให้ความสำคัญในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวไทยให้ห่างไกลจากไวรัสโควิด -19 การพิทักษ์กำลังพลก็เช่นเดียวกันค่ะน้องอาร์ตน้องชายคนเล็กของเรากำลังจะเข้าสู่รั้วของกองทัพบกวันนี้เรามีมาตรการต่างๆที่ป้องกันและดูแลน้องชายคนเล็กเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่รั้วกองทัพบกค่ะ
ครับ ไปชมกันครับ
พี่ยีนครับ การเตรียมการรับทหารผลัดใหม่ที่ใกล้จะถึงนี้ กองทัพบกได้มีความห่วงใยกับน้องชายคนเล็ก ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เพราะน้องชายคนเล็กของกองทัพบกสำคัญที่สุด เราจึงทำทุกวิถีทางในการเฝ้าระวัง พิทักษ์กำลังพลเพื่อให้ห่างไกลและปลอดภัยจากโควิดครับ
ค่ะน้องอาร์ตเราจะผ่านพ้นวิกฤตโควิด -19 ไปด้วยกันนะคะ ช่วงนี้เราไปทราบข้อมูลรวมทั้งมาตรการต่างๆ จากท่านรองเสนาธิการทหารบก ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 กองทัพบกค่ะ
หลังจากที่เข้ามาแล้วในวันแรกนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำให้กับน้องๆท่านใหม่ก็คือ โอกาสแรกเนี่ยนะครับ เราจะสร้างภูมิคุ้มกันให้เขาก่อนนะครับ โดยการฉีดวัคซีนนะครับ ทุกคนจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะเข้าสู่กระบวนการในการกักตัวนะครับเป็นเวลา 14 วัน ความหมายของมันก็คือช่วงเวลา 14 วันนี้นะครับ ก็จะมีมาตรการในการควบคุมในการทำหน้าที่ที่จำกัดนะครับ เช่น เข้าห้องเรียนที่มีระยะห่าง มีการป้องกันตัวเอง เสร็จแล้วก็จะเป็นการเรียนในห้องเรียนเป็นหลักนะครับ โดยจะมีครูสอนทางออนไลน์เข้ามานะครับ เพื่อให้ครบ 14 วัน สิ่งที่จะได้รับจาก 14 วันก็คือ เราก็จะสามารถที่จะ คัดกรองนะครับน้องๆทหารใหม่1/64 นั้นนะครับ ว่าทุกคนปลอดภัยแล้วนะครับ หรือถ้าใครไม่ปลอดภัยนะครับ การแสดงออกซึ่ง โรคนะครับ ก็จะเกิดขึ้นเราก็จะเข้าสู่กระบวนการในการดำเนินการรักษาให้กับน้องๆทันทีนะครับ หลังจาก 14 วันไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการฝึกตามระบบนะครับ ซึ่งจะมีการฝึกทั้งหมดนะครับ 6 สัปดาห์สำหรับการฝึกพื้นฐานของน้องๆทุกคนนะครับ หลังจากการฝึกจบ ในเรื่องของฐานใหม่แล้วนะครับ ในพื้นฐานของการเป็นทหารแล้วเนี่ยนะครับ จากนั้นก็จะเป็นการฝึกเฉพาะหน้าที่ ซึ่งทหารนั้นมีความสำคัญมากว่า หลังจากที่มีการฝึกพื้นฐานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนก็จะมีหน้าที่ต่างกัน เช่น จะเป็นหน้าที่พลปืนเล็กพลอาวุธกล หรือพลหน้าที่พลน้ำสารต่างๆก็แล้วแต่ ตรงนี้ก็จะไปทำงานฝึกเฉพาะหน้าที่อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะไปทำงานที่จะมีการฝึกเพิ่มเติมครับ
พี่ยีนครับ และนั่นก็คือข้อมูลและมาตรการในการพิทักษ์กำลังพลในการเตรียมความพร้อมต้อนรับน้องทหารใหม่
ค่ะ
จากพลโทสันติพงศ์ธรรมปิยะ รองเสนาธิการทหารบก ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 กองทัพบกครับ
ค่ะพิทักษ์ราชันปกป้องประชารักษาแผ่นดินเพราะทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสวันนี้หมดเวลาของพิราบคาบข่าวแล้วนะคะยีนกับอาร์ตต้องขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ